รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศซื้อแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แจ๋ว
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะถ้าเจ้านั้น
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวหนึ่งคันเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และนี่ครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Highlander Blue Power รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ที่ผมจะมารี เออเก็บไว้เก็บไว้ปิด
และขี่รถไถนา และอายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะถ้าเจ้านั้น
มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบแปด ที อี สามสิบเจ็ด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ความสว่างที่โดดเด่นเด่นกว่าใครสว่างมาก รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศซื้อแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แจ๋ว
สำหรับคันนี้ครับ แนะนำเลย รถเดิมสีเดิม รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo Intercooler ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เบาะคู่หน้า และหลังเป็นกำมะหยี่สีดำเทาให้ความกระชับ ในการขับขี่ เสริมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัยสองลูก ทั้งพวงมาลัยและด้านซ้ายของคนขับ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ขนาดจอ แปด นิ้ว ระบบทัชสกรีน รองรับ การเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี และบลูทูธ
ฝากไว้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Highlander Blue Power รถปี สองพันสิบเจ็ด ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รถดี รถสวย รถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศขอบคุณครับ